ค้านะครับ ตัว Memory Card นะครับ ตรงนี้ อ่า ตัวคู่มือ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นที่ กันเลนส์นะครับ เอาไว้ใส่ตรงหัวตรงนี้นะครับ ส่วนอันอันยาวๆอันนี้เป็นที่ดึงนะครับ สมมุติว่า สอดเข้าไปในท่อนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะ โผล่หัวมาแบบนี้นะครับ เพื่อดึงนะครับ ดึงของข้างใน ก็อันนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวเครื่องของเขา ก็เปิดเครื่องนะครับ กดค้าง อ่านี่นะครับ ตัวกล้องก็ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ก็ถือถ่ายอยู่นี่ครับ อ่า ก็ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่ายังไม่ใส่ Memory Card นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ มันจะมีที่เปิดตรงนี้ด้านข้างนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ตัวเมนูนะครับ ตัวเมนูก็ อันนี้จะเป็นความชัดนะครับ ตัวภาษานะครับ วันเวลา ต่างๆนะครับ อันนี้ความสว่างนะครับ ถ้ากดต้องการเลือกนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยแล้วก็เลือกนะครับ พอเลือกเสร็จก็กดโอเคนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น back กลับนะครับ อ่า back กลับไปนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถ่ายรูปนะครับ กับตัวกล้อง ถ้าใส่ memory card แล้วมันจะกดได้นะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นไฟ ไฟของตัว หัวกล้องเขานะครับ ปรับความสว่างได้สามระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ยาว ห้า เมตรนะครับ เช็คสินค้าเรียบร้อยครับ